ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่สิบสองกันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ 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 หนึ่ง แปด แปด ครับเลขล่างก็ออกศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเป่าพี่น้อง ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมากะเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่สิบสองกันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่งพี่น้อง หนึ่งกับมาเนาะพี่น้องเนาะตะวันเป็นศูนย์หนึ่งนะครับ ครับปูเนี่ยหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าพี่น้อง ครับ จับคู่รุดเนาะพี่น้องเนาะ เอามือนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับ บนล่างวิ่งลูด หกกับเจ็ดนะครับ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แต่ว่าในปูบเน้นเด้อพี่น้องเด้อหกกับเจ็ด นะครับ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งนะครับ หกสอง เจ็ดสอง แปดสองนะครับ ครับสงสัยปูเน้นทั้งสองตัวได้พี่น้องหกกับเจ็ด เอาฉะนั้นแล้วมักตัวใดกับพิจารณามึงนะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็จะลืม กลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดนะครับ ครับก็มีหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหกสองเจ็ดสองแปดสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับคือโปรแกรมว่าแล้วพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ เอาโปรแกรมขออวยพรควายเขาขอให้ปังเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับโปรแกรมก็จะให้เบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนาสิบห้ากันยายนหกแปดนะพี่น้องเนาะหกกับเจ็ดนะพี่น้อง ครับหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง หกสองเจ็ดสองแปดสองเนาะครับเนาะ ครับสูตรใหม่นะครับเอกลักษณ์ของปู่โคราชนะพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม